จากนั้นผมก็ได้เข้าไปซ้ำและทำการย้ายตำแหน่งอีกครั้งคิดว่าพวกพ้องของนายคนนั้นน่าจะอยู่แถวๆนี้ซึ่งผมก็ได้มาซุ่มที่หลังหินก่อนจะเหลือไปเห็นคุณผู้หญิงอยู่ตรงบ้านหลังนั้นนั่นถ้าจะมาดับฝันพี่ให้มาเป็นตี้ก็จะเอาพี่อยู่เข้าใจนะอีหนูแต่ไม่ทันไรนายที่น่าจะไปสู่สุคติลงไปแล้วก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าก็ตายห่าลงไปอีกรอบซะนะไอสัตว์แต่แม่งก็ดันมีตัวมาสะกิดผมอีกแน่นอนว่าผมก็ได้ตอบกลับเจ็บจัดๆนะบอกเลยแต่ไม่ตายเสียดายเหมือนกันแต่วงมันก็จะเริ่มบีบละไปดีกว่าฮะท่านผู้ชมซึ่งผมก็ได้โหนสลิงเข้าวงด้วยความรวดเร็วซึ่งก็มาเจอกับร่องรอยของสงครามที่น่าจะจบไปเมื่อไม่นานนี้และเมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านวงชุบซึ่งผมก็ว่าจะเข้าไปสัตว์แต่ในขณะนั้นมันก็มีเสียงคนชักปืนแน่นอนว่าผมนี่ตื่นตัวอย่างไวและก็สร้างการเล่นใหม่อย่างเร็วก่อนจะไปเปิดกระบาลไอ้สารเลวคนนั้นไปหนึ่งนัดจากนั้นก็ค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เข้าใกล้ให้มันเข้าระยะยิงแต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายคือพวกมันมีกันถึงสามแต่ผมก็เปิดกระบาลหนึ่งในสามคนนั้นไปแล้วแหละแต่ไม่ตายจนหันไปเห็นพลทหารอีกหนึ่งนายเลยทำเขาหัวใจวายหน้าหงายไปก่อนเลยแต่ดูเหมือนเพื่อนเขาจะเข้าไปชุบซึ่งสะดุดฮะโดนสกาผมซัดเข้าไปที่กลางกระหม่อมแต่มันก็ยังเหลืออีกตัวถ้าไม่มีผู้เล่นคนที่สี่โผล่มานะแล้วผมก็ได้เข้าไปซ้ำก่อนจะทำการตามหาแม่หนูคนที่หายหน้าหายตาไปเมื่อกี้และผมก็มาเจอแม่หนูคนที่ว่าแล้วฮะจากนั้นก็ได้ลั่นไกสกาไปหนึ่งทีและก็รอเขาจมอเวจีอย่างสวยงามและผมก็ได้เข้าไปซ้ำแต่ในขณะนั้นมันก็ได้มี วี เอส เอส สกิดผมมาจากด้านบนและจะเข้ามาทำผมลงไปกองแล้วไงไอ้ชิบหายซึ่งผมที่จะตายอยู่แล้วนั้นก็ได้ใช้กระบวนท่าลับบุบบุบบับบับบับบูมตายห่าลงไปอีกลายฮะสวยและผมก็ได้เก็บของสักพักและก็ตั้งหลักสักแป๊บก่อนจะวิ่งมาแอบดูศัตรูที่อยู่ข้างแสงและเผยแผ่นหลังอย่างนี้ก็ไปดีที่หน้าล็อบบี้ซะนะไอ้สัสจากนั้นก็เก็บของซึ่งตอนนี้คิวก็ได้พอประมาณละเหลือแค่เก็บอันดับเอาและเราก็จะบวกเต็มเอาละลุย